โทรหาพ่อดีกว่า ฮัลโหลค่ะพ่อ คิดถึงจังเลย เดือนนี้จะกลับมาบ้านไหมคะ
เพื่อจะได้กลับอยู่ลูกวันเสาร์ พ่อจะได้หยุดงานพอดี
เย่เย่ไว้เจอกันนะคะพ่อ บ๊ายบาย
วันเสาร์นี้เราไปเล่นอะไรกันดี
เล่นขายของกันดีไหม
งั้นไปเล่นบ้านแทนนะทับทิม
เราว่าไปแหย่ไข่มดแดงดีไหม พ่อเราชอบกินก้อยไข่มดแดงวันเสาร์นี้ พ่อเราจะมาจากกรุงเทพ ตอนเด็กๆ พ่อกับแม่เคยพาเราไปแหย่ไข่มดแดงที่ทุ่งนาบ่อย
อืม ดีสิ เดี๋ยวเราเตรียมตะกร้าไปนะ
ๆพ่อไปด้วย
โอเค
แม่สิงไปด้วย
อืม ได้สิ
เย้
นี่ไงนาเราถึงแล้ว
นั่นไง อยู่นั่นเลย
ว้าว เราจะทำอะไรกิน เราจะทำก้อยไข่มดแดงไว้รอพ่อ พ่อจะกลับมาแล้ว
แต่ว่ามันทำได้หลายเมนูมากเลยนะที่บ้านเราอะ แม่ทอดใส่ไข่ให้เรากินด้วย
ยายเราชอบคั่วใส่ตะไคร้ให้กิน
มีตัวอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่านางพญามดแดง หรือภาคอีสานเรียกว่าแม่เป้ง
อ๋อ งั้นเรามาลงมือทำก้อยไข่มดแดงกันดีกว่า
ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกลงไป บีบมะนาวลงไป บีบน้ำปลาลงไปนิดนึง โรยผักลงไป คนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว มาลองชิมกันดีกว่า
มาเลย อืมอร่อยจริงๆด้วยทับทิมพ่อเธอต้องชอบแน่นอน
เดี๋ยวเราแบ่งให้พวกเธอไปกินด้วยนะ
อืม
อืม
บ้านก่อนนะ บ๊ายบาย
วันจันทร์เจอกันนะบ๊ายบาย
ทีมพ่อมาแล้ว
ลูกทำก้อยไข่มดแดงไว้รอพ่อ ลองชิมดูสิ
อร่อยมาก มีอะไรจะบอกลูกว่า ผู้รับเหมาก็ทิ้งงานไป พ่อเลยไม่มีงานทำพ่อเลยจะกลับมาอยู่บ้านอย่างถาวร
เป็นไรนะคะพ่อ บ้านเรามีความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนต้นมะม่วงยังมีไข่มดแดงเลย ครูสอนหนูว่า ให้เราดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะถ้าเรามีความพอเพียง พอประมาณ และมีภูมิคุ้มกัน เราก็จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุข